ผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวเป็นประจำให้กับพี่น้องทุกท่าน ครับผมแต่วันนี้ ผมไม่ได้พาพี่น้องเกษตรกรไปตามงานแต่วันนี้ผมจะมาติดตามผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เขาเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปคุยเขาดีกว่าครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันครับว่าคุณลุงท่านชื่ออะไรครับอ่าสวัสดีครับคุณลุง
ก็สวัสดีครับ
อันนี้คุณลุงชื่ออะไรช่วยแนะนำชื่ออะไรครับ
อ่าที่ก็ไม่มันติพง
ครับผมแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
ที่ หนองไม้แดง
หนองไม้แดงอำเภอ
เคยหนองไม้แดงแล้วมั้ง
อ่าครับผมก็จังหวัดชลบุรี
เออจังหวัดชลบุรี
<laughs> ครับผมแล้วอันนี้ คุณลุงมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพคุณลุงเป็นอะไรครับ
ปวดหลังปวดเส้นปวดหลัง
ครับผมก็คืออาการปวดหลังปวดเส้น
อ่า
ก็คือง่ายๆก็คือเส้นตึง
อ่าเส้นตึง
แล้ว
เส้นขาตึง
ครับผมแล้วอันนี้คุณลุงได้มีโอกาสรู้จักกับผลิตภัณฑ์ เค ดี กับ จี แบ็ค ใครเป็นคนแนะนำให้คุณลุงทานครับ
ลูกเขย
ลูกเขย
เออ
อ๋อลูกเขยก็คือลูกเขยนี่ชื่อ
เออเออลูกพร
อ๋อคุณนพพรครับตอนท่านเอดีนพพร แล้วอันนี้อ่าคุณลุงละไม ได้ทานผลิตภัณฑ์นี้แล้วกี่วันถึงรู้สึกได้ว่ามันดีขึ้น
เช้าขึ้นมาก็รู้สึกดีเลย
โอ้
กินกินกินเย็นแล้วตอนเช้าก็รู้สึกว่าดีเลย
<laughs> คือทานเย็นเช้ารู้สึกเลย
อ่าจริงๆนะนี่เรื่องจริงนะเออ
โอ้โหแล้วตัวไหนครับตัวไหนครับตัวตัว
ตัวมันปวดหลังอ่ะ ตัวไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่อ๋อนี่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 ครับ อันนี้นี่นี่นี่โชว์เลยครับ
ไม่รู้ก็ก็ก็ลูกเขยเอาให้กินอ่ะ
อ๋อลูกเขยเอาไอเกก็คือชุดนี้ครับนี่ครับนี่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 
เออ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 
เค ดีกับ จี แบ็ค อ่า คุณลุงละไมบอกว่า ทานเย็นเช้า
เออเออ
รู้สึกว่าโล่งเลย
เออไม่ปวดหลัง
ไม่ปวดเลย
เออ
จากที่ยังไม่ได้ทานนี่อาการเป็นยังไงครับ
เออ เส้นขามันตึงหลังปวด
อ๋อ
กระดูกทั้งทั้งทั้งกระเบนเหน็บเนี่ยหลังเนี่ย
อ๋อก็คือมันมันปวดไม่ปวดปวดมากไหมครับ
มันก็ปวดธรรมดาแหละมันก็ปวดไปแหละเออ
ปวดธรรมดา แต่พอได้มีโอกาสทาน เค ดี กับ จี แบ็ค แล้ว
มันมันไม่มันหายปวดตอนเช้าขึ้นมากินแล้วมันรู้สึกว่าหายปวดเนี่ย
โอ้โหชัดเจนครับแล้วตอนนี้เอ่อคุณลุงละไมทานมาประมาณเอ่อกี่วันแล้วครับเนี่ย
เออมันก็หลายวันแล้วนะ
น่าจะร่วมเดือนไหม
ไม่ไม่ถึง
ประมาณประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ
เออประมาณสักสิบกว่าวันหรือยี่สิบวันนี่แหละ
ยี่สิบกว่าวันแล้วตอนนี้รู้สึกว่าอาการเป็นยังไงครับอันนี้
เออมันมันมันก็ดีอ่ะมันมันไม่ปวดหลังอ่ะ
จาก ไม่จากจากที่เอ่อคือมาก่อนนี่คือลุกเลิกไม่ได้ต้องใช้สี่ขา
เออมันมันปวดหลังไม่ถึงว่าใช้สี่ขามันปวดหลัง
อ๋อ อ๋อแล้วตอนนี้ตอนนี้ลุกขึ้นยืนได้ไหมครับ
เฮ้ยได้ดิ
อ่านะลุกขึ้นยืนโชว์หน่อยครับจากที่ปวดหลังต้องใช้ไม้เท้าแหมป้าคุณลุงบอกเฮ้ยได้สิ
เออ เออเออ เออได้ <laughs> ต้องยืนได้
เมื่อก่อน เนี่ยครับดู
ยืนได้เนี่ย
จากที่นั่งนั่งอยู่ตรงนี้ครับแล้วถ้าจะไปไหน คุณลุงต้องใช้โน่นครับหลักฐานชัดเจนครับอยู่ข้างหลังโน่น
เออใช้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 สี่ขา
ใช้สี่ขาลุงคุณลุงบอก
<laughs> ต้องค้ำเดิน
<laughs> ยังไม่ทานใช้สี่ขาพอทานเคดีกับจีแบ็กตัวนี้เข้าไปแล้วคุณลุงบอกแค่สองขาโอ้โหขนาดบอกคุณลุงยืนได้ไหมโอ้ยยืนได้สิคุณลุงมั่นใจขนาดนั้นครับชัดเจนนะครับ
เออ
เพราะอันนี้ อันนี้คือ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับอันนี้มันเป็นสมุนไพรครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับเพื่อฟื้นฟูดูแลร่างกายให้แข็งแรงครับถ้าเกี่ยวกับเส้นตึงเส้นมีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้น ชุดนี้แหละครับ เค ดี จี แบ็ค ครับช่วยท่านได้แน่นอนครับผมครับ ชัดเจนนะครับก็อยากจะให้ คุณลุงโทษทีนะครับอันนี้ผมอยากจะทราบว่าคุณลุง อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าจริงๆอะนะ
อ่าจริง
แปดสิบเก้าตอนนี้ลุกขึ้นแบบไม่ต้องเท้าลุกยืนสบายเลยครับอายุแปดสิบเก้าปีอันนั้นเป็นเพียงตัวเลขแต่คุณลุงดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์นี้ครับ กระชายขาวเอาคุณลุงยืนโชว์เลยครับนี่นี่ครับนี่นี่นี่ครับอันนี้ครบเซตนะครับ เคดีจีแบ็กเกี่ยวกับเส้นกระชายขาวนี่ครับดูแลป้องกันโควิดครับอันนี้ครับชัดเจนนะครับนี่ครับดูแลให้ร่างกายแข็งแรงครับตรงนี้จะไปช่วยสร้างภูมิต้านทานนะครับชัดเจนนะครับอันนี้คุณลุง อายุแปดสิบเก้าปีนะครับไม่ได้โม้ครับตอนนี้คุณลุงแข็งแรง ตอนยังไม่ทาน คุณลุงเหมือนเก้าสิบห้า เก้าสิบหกครับลุกขึ้นไม่ได้ครับปวดหลังโน่นครับหลักฐานอยู่ข้างหลังครับชัดเจน แต่พอทานเคดีกับจีแบ็กไปแล้ว คุณลุงบอกว่าโอ้มันเบาเนื้อเบาตัวไม่ปวดไม่อะไรเลย ชัดเจนนะครับโอ้โหท่านใด อยากจะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเหมือนกับคุณลุงละไม ครับผมลองสั่งไปรับประทานดูครับ เยี่ยม ให้คุณลุงละไมก็คือ ให้ความมั่นใจกับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือสูงอายุอย่างเรา ควรจะดูแลร่างกายยังไงครับสักเล็กน้อยครับ อ่าสักเล็กน้อยครับให้ฟังมันจะว่ากินแล้วมันดียังไง
อ้าวกินมันมันมันดีมันหายปวดหลังอะไรพวกเนี้ย
อ่าแล้วคือ
เออแล้วเส้นเส้นขาเส้นหลังไม่ค่อยตึง
ครับผม
ไม่ค่อยปวด
ครับผม
เออมันก็เท่านั้น
ไม่แล้วตอนตอนที่อ่าคุณลุงละไมยังไม่ทานนี่มั่นใจไหมว่าของเขาดีจริงอ่ะมั่นใจไหมตอนยังไม่ทาน
เออมันก็ดีมันก็ดีอ่ะมัน กินคืนเดียวตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกรู้สึกเลยเนี่ยว่ามันไม่ปวดไม่อะไรเนี่ย
คือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออ เออมั่นใจมั่นใจอ่ะ
โอ้โห
รู้รู้รู้เออ
ครับผมชัดเจนนะครับอันนี้จากคำยืนยันของคุณลุงละไมครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นมันตึง
ดีดี เออเส้นขาเส้นขาตึงมาถึงหลังอ่ะ
ลุกขึ้นไม่ได้มันปวดขา นั่นนะครับแล้วแต่นี้ได้มีโอกาสทาน เคดีกับ จี แบ็ค คุณลุงบอกเช้ามามันโล่งมันไม่ปวด
อ่ามันไม่
อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับแต่คุณลุงละไมท่านยืนยันเลยครับว่า เค ดี กับ จี แบ็ค เขาโอ้โหอย่างนี้ครับยกนิ้วนี่แน่นอนนะครับรู้เลยนะครับ ครับผมก็ชัดเจนครับก็ อันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณลุงละไม
เออ
และต้องขอขอบคุณบริษัทพอเลน่าเน็ตเวิร์ก ที่ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค ดี กับ จี แบ็ค นี่ครับ ช่วยเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นหรือเส้นตึงเส้นอะไรต่อมลูกหมากโตได้หมดครับผมครับผม ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีโอ้ yes เยี่ยม